สีสีเอ๋ย วันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายศรีเคลื่อน สู่ขวัญท่านให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนคละกล่อมกลิ่น ท่านบุปผาผกาแก้ว หอมระรื่นชื่นฤทัย อันละนานานา หอมมาลาขจร เอ๋ย ขอเทวาช่วยรักษาเถิด
สี
ว ขวัญมาแล้ว มาสู่ยิ่งยง เกศแก้วหงส์ลอยลง พัดเอื้องชวนชม เก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแล้ง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ที่ไหนจงมา รักษา ที่ชัยยาของข้าแพทย์เจ้า พยอมให้ชื่นใจ เหล่าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวงมาลัย ขอให้สวยรวย
สวยงามมากเลยนะคะ และเป็นเสียงขับร้องสดๆนะคะ ของกระวินจันทบาล และคณะนางรำของเราสวยสดงดงาม อันนี้เป็นความรักความผูกพันที่มอบให้กับพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ ณ โอกาสนี้นะคะ อย่าเพิ่งลงนางรำอย่าเพิ่งลงลูก นางรำอย่าเพิ่งลงค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ และก็หัวหน้าโครงการของเราก็มีรางวัลนะคะสำหรับน้องๆนักแสดง ขอกราบเรียนเชิญ คุณครูเวียงชัยกิ่งวงศานะคะ ประธานกรรมการสถานศึกษาของเราได้มอบรางวัลเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกหลานของเราขอกราบเรียนเชิญค่ะ